สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Watt Chano อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทำน้ำจิ้มรสเด็ด ใช้ครกตำนะคะ น้ำจิ้มนะคะ ก็วันนี้จะทำปริมาณน้อย น้ำจิ้มก็จะมีพริกขี้หนูสวนพริกจินดานะคะ แล้วก็มีกระเทียมรากผักชี มะนาว ถั่วกระจก หรือถั่วตัด ก็น้ำตาลปี๊บ ปรุงด้วยน้ำปลานะคะ มาดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ วันนี้ทำปริมาณน้อยนะคะ จะสามารถใช้ครกตำได้เนาะ ใส่รากผักชีตำให้ละเอียด ตำรากผักชีให้ละเอียด แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ใส่พริก ใส่ลงไปนี่แหละ จำนวนไม่มากนะ ก็ ตำด้วยครกนี่แหละค่ะ ตำพริกกระเทียมให้ละเอียดแล้วก็ ใส่ ถั่วกระจกลงไปนะคะ ลงไปตำรวมกันเลย ใช้แผ่นหนึ่ง เวลาถ้าเราทำน้ำจิ้มนะ ด้วยการตำได้เนี่ย มันจะดีมากเลย มันจะ ออก เข้มข้นนะ มันจะมีความเข้มข้น เหนียว ใส่ถั่วกระจกกับน้ำตาลลงไปตำพร้อมๆกันเลยนะคะ การทำกับข้าวนะคะ ถ้าเป็น แบบสมัยโบราณเนี่ยมันจะอร่อยง่ายๆนะ ก็คือเนี่ยเราใช้วิธีตำเนาะ มันจะดีกว่าการใช้เครื่องปั่นด้วยนะคะ ถ้าสามารถเนาะเนี่ย เวลาตำเข้าไปเนี่ยมันจะมีความหนืด มีความเหนียวเข้ากันนะคะ ตำให้ละเอียดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะปรุงรสได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยมะนาวเนาะ บีบมะนาว ที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะมีน้ำตาลนะแล้วก็มีถั่วกระจกไปแล้วนะ มันจะมีความหวานความมันอยู่แล้ว เราก็จะเพิ่มความเปรี้ยวนะคะ จากมะนาว ใส่มะนาวได้1ลูกเลยล่ะวันนี้ คือจำนวนปริมาณไม่มากเนี่ย เราก็จะปรุงได้ง่ายขึ้นนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ ปรุงไปชิมไปค่ะ ใส่ลงไปน้ำปลาลงไป2ช้อน แล้วก็ลองชิมดูนะคะ อร่อย รสชาติจี๊ดจ๊าดดี รสชาติดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เวลาถ้าเรา ใช้ครกตำนะ เนื้อเขาจะข้นๆเหนียวๆประมาณอย่างเงี้ยนะ จะข้นๆอย่างนี้เลย ใช้ได้เลย ก็จะได้น้ำจิ้มรสชาติจัดจ้านแบบนี้นะคะ สำหรับทานกับเมี่ยงกุ้งสด เมี่ยงปลาเผา เมี่ยงหมูสามชั้นอะไรประมาณนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ